ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมีบาดาลนะครับผม ก็เจอกันเช่นเคยครับกับเรื่องราวเจาะบ่อบาดาลนะครับผม วันนี้เราก็ได้มาทำการขุดเจาะอยู่ที่ยโสธรนะครับอำเภอกุดชุมนะครับผม ก็ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ของเรานะครับที่เรียกใช้บริการนะครับ ท่านก็ได้ติดตามผลงานของเรานะครับ เป็น เอฟ ซี ของเรานะครับท่านก็ได้ไว้วางใจนะครับเรียกใช้ทีมงานของเรานะครับผม ตอนนี้ก็กำลังขุดเจาะนะครับ ยังไม่ถึงชั้นน้ำนะครับยังเป็นฝุ่นอยู่เลยนะผม ตอนนี้เราก็เจาะขนาดหกนิ้วนะครับ เจาะได้ชุด เขาเรียกว่าเจาะลมนะครับเจาะเครื่องแอร์นะครับผม พื้นที่ ค่อนข้างที่จะเป็นชั้นหินนะครับหินทรายหินดินดานนะครับผมแข็งนะครับ ก็ยังฝุ่นขโมงอยู่เลยนะครับผม ก็แข็งมากครับ ถือว่าแข็งนะผม ก็เพิ่งเริ่มขุดเจาะนะได้สิบกว่าเมตรนะครับก็ยังไม่ได้เจอชั้นน้ำนะครับ ก็แล้งมาแล้วนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับยังอยู่ในระหว่างตัดสินใจนะครับก็ฝาก ทีมงานเราด้วยนะครับ เผื่อลูกค้าต้องการเจาะบ่อบาดาลนะครับ ไว้ใช้ในหน้าแล้งนะครับผม ก็เบอร์โทรผมก็ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด แปด สี่ สอง ห้า ห้านะครับ ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้บริการนะผม ก็เจาะ ได้ สูงสุดก็สามร้อยเมตรนะครับ ก็แล้วแต่ความลึกแล้วแต่สเปคลูกค้านะครับ บ่อขนาดสิบนิ้วนะครับ ขนาดหกนิ้วแปดนิ้วก็เจาะนะครับผม ก็แล้วแต่ลูกค้า ตั้งสเปคให้เรานะครับความลึก หกสิบร้อยสองร้อยเราก็เจาะนะครับก็แล้วแต่ทางลูกค้าต้องการความลึกนะครับ ราคาก็ ขึ้นอยู่กับสเปคงานนะครับ ก็คุยกันปรึกษากันได้นะครับว่า เราจะ เอาราคาเท่าไหร่มีทุนยังไงก็ ลองปรึกษากันดูนะครับผม ปีนี้รู้สึกจะแล้งนะครับก็ยังไงก็ วางแผนตั้งแต่เนิ่นๆนะครับผม ครับตอนนี้ก็เริ่มมีความชื้นขึ้นมาแล้วนะ เริ่มจะเจอชั้นน้ำแล้วนะครับผม นี่แหละครับตอนตอนที่เราเจอน้ำมันก็มีน้ำขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ พอตอนเป็นฝุ่นก็เจอฝุ่นก็เป็นฝุ่นครับ ตอนนี้เริ่มจะเจอชั้นน้ำแล้วนะครับ แต่น้ำก็ยังไม่เยอะนะฮะ ก็ถือว่า น้ำ ชั้นน้ำเยอะนะครับผม ไม่น่าจะผิดหวังนะครับดูแล้วดูพื้นที่แล้ว น้ำน่าจะเยอะนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เยอะนะครับเพิ่งเจอตาเดียวเมื่อกี้เนี่ยฮะ เพิ่งเจอชั้นน้ำนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องเจาะตามตาน้ำไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือตาแรกนะครับเราก็จะเจาะไปเรื่อยๆนะครับ ตามจนกว่าจะได้ชั้นน้ำที่เยอะพอใช้นะครับผม เราจะไม่หยุดนะครับ ไม่ใช่ว่าเจอชั้นน้ำ ชั้นเดียวสองชั้นก็เอาไม่ได้นะครับน้ำยังไม่เยอะเราก็ต้องตามต่อนะครับ เราต้องเอาน้ำให้พอใช้นะครับในการเกษตรนะครับผม ก็ตามชั้นน้ำไปเรื่อยๆนะผมก็ยังไม่ได้ จะพอง่ายๆนะครับ ในไงก็คลิปนี้ก็ เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว จะอัปเดตน้ำตาน้ำใหญ่ๆจะถ่ายดูให้ดู เอฟ ซี ท่านดูอีกทีนึงนะครับผม ก็คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ